เปิดภาพทายาทอ้อม ศานันทินี อ้อม ศานันทินี พันชูจิต มีบุตรด้วยกันทั้งหมด สาม คน คือน้องแซมมี่ น้องวินนี่ และน้องบิวตี้ กับเกริกชิลเลอร์ โดยอาจจะไม่ค่อยได้พาออกสื่อบ่อยๆ แต่ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นน่ารักมากๆ ล่าสุดต้องบอกเลยว่าอ้อม ศานันทินีนั้นไม่ได้รับงาน ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งปัจจุบันต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง หากใครที่คิดถึงเราจะพาไปอัปเดตภาพปัจจุบันของอ้อม ศานันทินี เป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นมาก ซึ่งตอนนี้บุตรสาวทั้งสามได้โตเป็นสาวและสวย เหมือนคุณแม่ไม่มีผิดค่ะ ยังคงคอนเซปต์เดิมกับการไว้ผมยาวดกดำสลวย เหมือนเมื่อครั้งยังทำงานในวงการ ทั้งเล่นละครและเป็นนางแบบ แม้ว่าตอนนี้อ้อม ศานันทินี จะหันหลังให้กับงานในวงการบันเทิงนานแล้ว มาเป็นแม่บ้านแบบเต็มตัวดูแลครอบครัวบุตรและสามี แต่ความสวยของเธอก็ยังเหมือนเดิมส่วนความเป๊ะไม่ต้องพูดถึงค่ะ เป็นคุณแม่บุตรสามแล้วแต่หุ่นยังเป๊ะเหมือนเดิม ไม่แพ้สมัยสาวๆเลยค่ะ ย้อนไปในอดีตอ้อม ศานันทินีกับเกริกชิลเลอร์ สมัยยังเป็นวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ซึ่งบอกได้เลยว่าหวานน่ารักเหมาะสมกันมาก แต่ถึงอย่างนั้นปัจจุบันความรักของทั้งคู่ก็ยังหวานเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเรียกได้ว่าจะอีกกี่ปีความหวานไม่เคยลงน้อยลงเลย และเมื่อไม่นานมานี้แซมมี่ภัคธิมาชิลเลอร์บุตรสาวคนโต สวยเก่งมากความสามารถ และถอดคุณพ่อคุณแม่มาเต็มๆที่ตอนนี้ได้โลดแล่นในวงการบันเทิง เดบิวต์เต็มตัวปีแรกในฐานะนักร้องกับค่ายเพลง Universal Music ค่ะ ปล่อยผลงานเพลงออกฮิตติดหูถึง สาม ซิงเกิลและเพลงล่าสุด Plaster ที่เจ้าตัวมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงเองทั้งหมด รวมถึงออกแบบ เอ็ม วี ได้ศิลปินมากฝีมือ แทนลิปตาคุมงาน produce ให้อีกด้วย โดยแซมมี่เล่าว่าเสพงานศิลปะในบ้านตั้งแต่เล็ก เพราะคุณพ่อไม่ใช่ศิลปินแค่ด้านการแสดง แต่คุณพ่อเกริกเป็นตัวอย่างด้านงานศิลปะทุกแขนงให้เธอเห็นทั้งหมด ยึดหลักคำสอนนั้นมาใช้ในชีวิตทำให้ตนระมัดระวังการใช้คำพูดแต่ตนจะทำอะไรหรือชอบอะไรไม่เคยถูกปิดกั้น ถือเป็นกำลังใจสำคัญในชีวิตศิลปินส่วนในอนาคตในวงการ หลังจากนี้ยังไม่เห็นทางชัดเจนว่าจะไปที่ทางไหนมากกว่าการร้องเพลง ตอนนี้รักเสียงดนตรีจึงอยากทำให้ดีที่สุด ชื่นชมลูกสาวบ้านนี้จริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ